ดัชชี่ไทยละมุน หอมอร่อยแบบไทย ได้ประโยชน์ทุกคำที่ลอง ไทย ESG ลดหย่อนภาษีสูงสุด 300,000 บาท ถือครองขั้นต่ำเพียงแค่ 5 ปี
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวค่ำช่องวันนะคะคุณผู้ชมคะใกล้สิ้นปีแล้วแต่ว่าเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัว แถมบางทียังโดนซ้ำเติมจากมิจฉาชีพ หลอกให้สมัครแอปเงินกู้นอกระบบอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการหาแหล่งเงินกู้ที่ถูกกฎหมายจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องในวันที่การเงินติดขัดค่ะ
วันนี้เราจึงขอนำเสนอ Line BK สินเชื่อถูกกฎหมาย ปัจจุบันมีผู้ใช้งานกว่า 700,000 คน มั่นใจได้เพราะเป็นบริการที่เกิดจากความร่วมมือของธนาคารกสิกรไทย และ Line และอยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติ วิธีสมัครแค่เข้า Line กดไปที่ปุ่ม Wallet และเลือก Line BK จากนั้นกดสมัครสินเชื่อ หลังจากนั้นกดสมัคร Line BK และขอสินเชื่อทำตามขั้นตอนในระบบและรอแจ้งผลใน Line ได้เลย นอกจากนี้ Line BK ยังมีบริการอื่นๆ เช่น Line BK Alert แจ้งเตือนเงินเข้าออกใน Line ฟรี สแกนจ่าย QR พร้อมเพย์จากหน้าแชทรวมถึงซื้อประกัน Line BK ได้อีกด้วย ผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม @Line Official Account @LineBK สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลย อย่างไรก็ตามเราขอแนะนำให้คุณผู้ชมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะคะ